กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วค่ะ
ทำไมเขาต้องใส่กางเกงในไว้ข้างนอก
เขาอยากโชว์เป้าเขาปะ ไวเลอร์เพจ
<laughs>
โทษนะก็คือยังไม่ได้ไปไหนคือคุยเรื่องหนังกันยังไม่จบเลยทุกคนคือเรื่องหนัง
ย้ายกล้องซ้ายมาขวา
คือจะบอกว่าเรื่องราวของหนังอ่ะมันหลายเรื่องจริงๆนี่เมย์เปลี่ยน costume แล้วนะถือว่าเมย์เปลี่ยนพี่นี่ก็เปลี่ยนจากหมวกกับหลังมาเป็นด้านหน้า
<laughs> คนจับได้เหรอ
คือจะมาคุยเรื่องอันนี้พี่ไหวปะน้อง
ไม่ไหว
คำตรงนี้ปะคือน้องอยากจะโผล่หน้ามาแต่ว่าแบบแต่เราอยากจะเปลี่ยนมุมด้วยในขณะเดียวกันมันเลยเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะทุกคนมันจะมุมแปลกๆนิดนึงเรื่องราวที่จะถามอ่ะคือเราคุยกันเรื่อง Marvel ไปใช่ปะ
เออเออ
เมย์คือตัวแทนทางบ้านของคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องคือเรารู้จักแบบไอรอนแมนซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนคือรู้จักแต่ in detail หลังบ้านอ่ะไม่ได้รู้จักว่าแบบใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอยู่สังกัดค่ายไหน
โอ้
แล้วทำไมสไปเดอร์แมนทำแล้วทำอีกทำไมซูเปอร์แมนมันมีกี่ภาควะทำไมมันทำแล้วทำอีกเมดูซูเปอร์แมนตั้งแต่เด็กจนโตมันก็ยังมีซูเปอร์แมนภาคใหม่เปลี่ยนตัวละครอยู่นั่นแหละเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยู่นั่นแหละก็เลยแบบอยากรู้ว่าคำถามแรกก่อนเลยว่า
ตอนนี้รู้แล้วว่า DC กับ Marvel คือค่ายการ์ตูนปะหรือค่ายหนัง
ค่ายการ์ตูนค่ายการ์ตูนมาก่อนเลยกัน DC กับมาเวลคือค่ายการ์ตูน
เป็นมีแค่สองค่ายไหมหรือมีหลายค่ายอยู่เป็นที่
จริงๆเนี่ยที่ดังที่เอาดังมีสองค่ายเลยกันที่ดังมากๆจนมาทำหนังเป็นที่รู้จักกันขนาดนี้คือสองค่ายนี้
อ๋อ เออ อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะอย่าง DC อ่ะเขาโอเคเขามี Warner Brothers เป็นค่ายหนังที่เอา DC ไปทำเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอย่าง
อืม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 
Marvel อ่ะก่อนหน้าที่จะมี Iron Man อ่ะเขาเป็นแค่ค่ายหนังสือการ์ตูนแต่เขาขายลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนอ่ะให้ค่ายหนังต่างอ่ะซื้อไปทำ
อืม อ๋อซึ่งมีตัวไหนบ้างพอจะตัวอย่างได้ปะ
ก็อย่าง Fantastic Four X-Men
X-Men นี่คือเคยเป็นคือค่ายการ์ตูนอยู่ที่ Marvel เหรอ
X-Men เป็นตัวของ
เป็นของ
Marvel ใช่
อ๋อแต่เธอที่ชีที่ผ่านมาชีไม่เคยมารวมตัวกับ Avenger เนี่ยเพราะว่าชีติดสัญญาค่ายอื่นเหรอใครซื้อชีไป
เขา เขา Fox
Fox คือค่ายหนัง
Fox คือค่ายหนังอ่าฮะแล้วก็ Spider-Man
ก็เป็นของ Marvel
ก็เป็นของ Marvel ซึ่งตอนปัจจุบันมาอยู่ละมาไม่ก็ยังไม่อยู่โดยสมบูรณ์อยู่ดีก็คือของ
ซื้อ แต่คือซื้อลิขสิทธิ์มาทำกลับคืนมาเหรอ
เขาเรียกตกลงสัญญามีข้อตกลงร่วมกันในการทำแล้วกัน
ตอนนี้สไปเดอร์แมนอยู่กับใคร
แต่ Sony Picture
ว้ายกระจัดกระจายเวอร์
แต่ค่ายอื่นแต่ตอนนี้ตัวอื่นอะมาหมดแล้วแต่แค่ว่าค่อยๆทยอยยังไม่ถึงกับทำทีเดียว
แล้วซูเปอร์แมนนี่คือของใคร
Superman เป็นฝั่ง DC
อ๋อเป็นฝั่งค่าย comic ของ DC
DC ใช่
อ๋อแล้ว X-Men
ซึ่งเจมส์กันเป็นคนทำ
เจมส์กันเป็นคนทำเจมส์กันเป็นผู้กำกับ
ภาคใหม่อันใหม่อันใหม่สุดใช่อันใหม่สุดเนี่ยเจมส์กันเป็นคนทำซึ่งเคยทำมาวิลมาก่อนใช่ไหม Guardian of Galaxy แค่ว่าเขาย้ายไปทำให้ DC เป็นโปรดิวเซอร์แล้วด้วยเป็นแบบเป็นยศ
อ่า ให้ DC แล้ว ตำแหน่งสูงใน DC
ตำแหน่งสูงละใช่ใช่
แล้วโผล่เจมส์กันมาทำไมล่ะงงเลย
<laughs> ไม่ก็เผื่อแบบ
ไม่ได้มีเรื่องราว
เผื่องงไงว่าเอา
ยังไม่ทันงงคือเพราะว่าไม่ได้รู้ด้วยว่าซูเปอร์แมนล่าสุดเจมส์กันเนี่ยกำกับอะไรว่ายังไงต่อไม่ได้รู้เรื่อง
อ๋อ อ๋อเผื่องงไงว่าแบบเอาก่อนหน้านี้กำกับ Guardian แล้วเกำกับดีอันนี้มันเรื่องจักรวาลเดียวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เนี่ย คือพี่นิ ไม่ใช่คือเนี่ยพี่นิคือเขาลึกไปถึงผู้กำกับใครกำกับอะไรที่ไหนอย่างไรคือเมย์ไปไม่ถึงคือเมย์แค่แบบว่าทำไมซูเปอร์แมนทำอีกแล้วแล้วก็จบที่ตรงนั้นเพราะไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยอะแต่เรากลับมาก่อนว่ามาเวลแต่ก่อนที่เขายังไม่ได้เฟื่องฟูคือก่อนไอรอนแมนอ่ะเขาคือมีขายลิขสิทธิ์ตัวการ์ตูนต่างๆให้แต่ละให้ค่ายอื่นๆอ่ะไปทำหนังก็มันมีสัญญาที่แบบห้ามเอามาทำซ้ำซ้อนมันเราก็เลยจะเห็นว่าสไปเดอร์แมนก่อนหน้านี้ไปอยู่กับโซนี่มาเนี่ย
อ๋ออ๋อ ใช่
ผิดเหรอสไปเดอร์แมนไปอยู่กับ
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> โอเคโอเคไม่นึกว่าจะพูดว่าซูเปอร์แมนโทษทีพี่
ทำไมเราเสีย self เลย สไปเดอร์แมนโอ้โหหูพอขี้หูเลย
<laughs> โทษโทษ
คือสไปเดอร์แมนอะไปอยู่กับโซนี่มากี่ปีไม่รู้อะก็เลยไม่เห็นว่าชีมารวมตัวกับอเวนเจอร์แต่ก็คือมีจังหวะเซ็นสัญญาตกลงพิเศษใดๆก็เลยมาโผล่ในอเวนเจอร์ที่เป็นฝั่งมาเวลได้อ๋อมันก็เป็นเรื่องหลังบ้านของแบบ
ใช่ เป็นเรื่องหลังบ้าน
แต่ละฮีโร่ซึ่งมันก็เลยทำให้เมย์แบบเกิดคำถามแบบอื่นๆใดๆว่าแบบอ่ะซูเปอร์แมนนี่เก่งสุดไหมเมื่อเทียบกับฝั่งแบบมาเวลเนี่ยซูเปอร์แมนถือว่าระดับอะไรยังไงพี่ที่ก็บอกเอ้ยมันคนละโลกกันอะมันคนละจักรวาลกันไปเลยอะจักรวาล
คนละ คนละจักรวาลใช่
DC กับจักรวาลมาเวลมันคนละเส้นเรื่องอะใช่ปะ
อืมอืมอืมใช่มันจริงๆเขาเคยมี comic ที่มันพัน collab กันนะแต่ก็ถ้านับจริงๆก็คงแบบมันคง
มี feat กันมาแล้วทีเหรอ
เออเคยมี
ก็คือถ้าอยากจะได้ถ้าจะพยายามก็สามารถ
อ่าใช่แต่ว่าถ้าในหนังก็คงแบบรอไปก่อนเลยกันอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แต่ก็อาจจะทำได้ก็ได้นะใครจะรู้มิติใหม่
ยัง ไม่แล้วเดี๋ยวตอนนี้โทษนะแล้ว X-Men นี่คือลิขสิทธิ์แบบสัญญาจบยังเขาซื้อกลับมาปะมาเวลซื้อกลับมาบ้างไหมตัวละครของเขาอะ
เขา จริงๆอ่ะเอาใหม่นะมาเวลก็คือเป็นของค่ายดิสนีย์ใช่ไหม
เออ
ดิสนีย์อ่ะซื้อ Fox คือซื้อค่ายเลย
วายแรงมาก
ก็คือเลยได้ทั้งลิขสิทธิ์มาด้วยเลย
วายเลิศเพจชีเลิศเนาะ
<laughs> อ๋อไม่ หนูไม่จริงหรืออะไรหนูเพิ่งรู้เลย
เอ้าไม่หนูเพิ่งรู้
เอ้ยจริงเหรอ
ทำไมพี่
พี่นึกว่าหนูแบบรู้อยู่แล้วไง
มันไม่ได้เพิ่งรู้เฮ้ยหนูไม่ได้รู้อยู่แล้วหนูเพิ่งรู้ดิแต่พอพี่เมาแซ่บว่าแบบชีเลิศชีซื้อทั้งค่ายจบหลับจบโอ้เลิศว่ะ
ที่ แล้วขับหนูแบบชีเมาเวอร์แบบพี่ก็เลยตลก
สติสติคนดูอยู่กับเราอยู่โทษนะ
โอเค
ที่เห็นไหลไปเรื่อยไม่ได้ไลฟ์อยู่นะคะอันนี้คือการแบบพูดคุยอะไรเมื่อกี้ลืมเลยเห็นไหมก็คือเดี๋ยวนะมาเวลตอนนี้ก็คือได้ตัวละครตัวเองกลับมาบ้างแล้วเช่นว่า
อันดีซี กลับมาจริงๆจริงๆกลับมาหมดแล้วนะนอกจากสไปเดอร์แมนแต่ว่าทำด้วยกันอยู่
ไว้หรอ โอเคโอเคงั้นข้ามไปไม่เป็นไรแต่ก็คือมีอะไรบ้างเช่น X-Men แล้วที่จะกลับมารวมอะไรมัน
X-Men เบดก็เคยเบดก็เป็นหนึ่งในมาเวล
เบดนี่คืออะไรเบเบด
เบดที่เป็นคนผิวสีที่สู้กับแวมไพร์อ่ะอันนั้นเป็นฮีโร่มาเวลนะรู้ไหม
ใบมีด โอเคไม่เป็นไรข้าม
อ๋อไม่ไม่รู้ไม่เคยดูจริงเหรอ
อย่าผิดหวังอยู่อย่าผิดหวังแรงเพราะว่าเท่านี้ก็เสีย self จะแย่อยู่แล้ว
Daredevil ที่จะมีหนังตระกูล Defender เคยขายไปข้างนอกแล้วก็เคยขายให้ Netflix ไปทีหนึ่งตอนนี้ก็กลับมาแล้ว
ซึ่งคือ Daredevil ที่พี่พูดถึง
Daredevil เอาแต่ไม่รู้ตัวอื่นยังไม่เห็นกลับมานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเรื่องที่น้องพอจะเข้าใจก็คือ Marvel ซื้อกลับมาบ้างแล้วน้องรู้จักเนี่ย X-Men รู้จักได้ดูตั้งแต่เด็ก
X-Men ใช่
X-Men กลับมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เกิดบังเกิดหนังที่เขาแบบที่เขาทำร่วมกัน
ทำร่วมกันมากแล้วก็แต่มีที่มันแบบนั่นก็คืออย่างของ Deadpool ก็คือหนึ่งใน X-Men นะ
Deadpool อยู่ใน X-Men แล้วตอนนี้อยู่ Marvel ปะ
อยู่มาเวลแล้ว
อ๋อแล้วชีเริ่มไปจับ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 กับ Marvel แบบ Avenger แล้วมีไปโผล่แล้ว
อ่าอ่าอ่าใช่ ไม่มีแซวมีแซวมีแบบว่ามีให้รู้ว่าเออเราอยู่จักรวาลเดียวกันแล้วนะอ่าอ่ามีจักรวาลเดียวกันมี X-Men ก็โผล่มาชาเซอร์เวียไงที่หัวโล้นที่โผล่มาในอีกเป็นแต่ว่าเป็นอีกจักรวาลคู่ขนานหนึ่งที่โผล่มาใน
โอเค โอเค หรอประมาณในเรื่องของอะไรโลกิอ๋อ
Doctor Strange
ผิดไปหมด X-Men รู้จัก Fantastic Four รู้จัก
Fantastic Four ก็ใช่เคยโดนซื้อไป
เดี๋ยวน้องมีคำถามว่าสไปเดอร์แมนกับซูเปอร์แมนอะทำไมเขาต้องทำบ่อยขนาดเนี้ยคือเหมือนเขาทำอะหลายภาค ซึ่งมันไม่ใช่ภาคต่อขนาดนั้นด้วยบางทีมันเหมือนเริ่มต้นใหม่อีกแหละแบบบางทีอ้าวเป็นเวอร์ชันนี้เฉยๆเปลี่ยนนักแสดงเฉยๆเขาเรียกรีเมค
อืมอืม ทำใหม่ทำรีเมค รีเมครีเมคใหม่
อยู่นั่นแหละ
คือซูเปอร์แมนตอนนี้จำแทบไม่ได้แล้วมีใครบ้างคุณซูเปอร์แมนหลายคนมาก
ดูแต่ว่าหล่อ
จริง <laughs> จริงๆแล้วอ่ะมีสองเหตุผลแหละมีเหตุผลที่แบบมีเหตุผลเดียวกันก่อนหนึ่งแล้วกันเนอะเพราะว่าเป็นฮีโร่เกรด S เลยคือแบบว่าตัวเด็ดของเขาคนรู้จัก
พูดถึงใครพูดถึงซูเปอร์แมน
ทั้งคู่ทั้งคู่
สไปเดอร์แมนด้วยเหรอ
ทั้งสไปเดอร์แมนและซูเปอร์แมน
คือหมายถึงว่าใน comic คือดังมาก
ใน comic คือดังใช่ซูเปอร์แมนก็คือดังอยู่แล้วของ
อ๋อ
DC เพราะมันเป็นฮีโร่แบบเบอร์ต้นๆน่ะเนอะอย่างของสไปเดอร์แมนก็ดังแล้วก็แบบเป็นฮีโร่วัยรุ่นแรกๆเลยกันตอนนั้นอ่ะเป็นฮีโร่คนเดียวที่เป็นวัยรุ่นเลยกันมันเลยแบบเข้าถึงอ่ะดัง
อ่า อืม ก็เลยดัง ก็เลยต้องทำบ่อยเพื่อหาเงิน
ทำบ่อยหาเงินแต่ว่า
ทำกี่ทีก็คนดูด้วย
ทำกี่ทีก็คนดูแต่อย่างของสไปเดอร์แมนอ่ะมันด้วยเงื่อนไขพิเศษด้วยอีกอย่างหนึ่ง
เออคือ
คือพอมันซื้อไปมีสัญญาที่บอกว่า
ใครซื้อนะ
Sony Picture
ซื้อจาก DC ไป
ซื้อจาก Marvel ไป
เออลืมโทษทีสับสน Sony Picture ซื้อ
<laughs> ซื้อจากมา
Spider-Man จาก Marvel ไป
ใช่มีสัญญาที่จะต้องบอกว่าต้องทำหนังทุก XXX ปีแต่พี่จำไม่ได้นะปี 3ปี 2ปี
หมายถึงว่ามีกำหนดมีกำหนด
มีกำหนดเวลาว่าเท่านี้นะต้องออกมาเรื่อยๆทีนี้ก็เลยแบบบางทีก็เลยดูฝืนว่าแบบ
ต้องทำเรื่อยๆ ก็เลยต้องมาละ
ต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมา
ภาคนี้ภาคนี้มาอีกแล้วสักพักรีเมคเริ่มต้นภาคหนึ่งใหม่อะไรอย่างนี้
ใช
อ๋อสไปเดอร์แมนชีเลยมาบ่อยนิดนึง
่ ที่ได้มาบ่อย
แต่พูดจริงนะว่ามากี่ทีก็คือแบบคน
ก็คือ
มันก็เป็นกระแสทุกรอบอะ
ก็คือทำรายได้ได้
ก็ทำรายได้ได้เห็นไหมเป็นกระแสกับศัพท์ทางการหนังคือทำรายได้คือรู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นวงนอกมากๆเลยอะแบบว่าโทษนะขอวนกลับมาที่ซูเปอร์แมนคือซูเปอร์แมนอะคือตัวเกรด
ใช่
S คือแบบซูเปอร์ของเขา supreme ของเขาเนี่ย ซูเปอร์แมนนี่คือเก่งสุดในฝั่ง
ในเรื่อง
DC ปะ DC มีตัวละครเลิศๆใครปะมี
แบทแมนเนี่ยแบทแมน
วายแบทแมนลืมไปแล้ว
ถามว่าจริงๆซูเปอร์แมนอ่ะด้วยพลังอ่ะก็คือเบอร์ต้นๆมากๆแล้วแต่อย่างแบบแต่พี่รู้สึกว่าจุดอ่อนเขาเด่นเกินไป
คืออะไร คือหัวใจ คือความรักเหรอ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> อันนั้นมันพี่ ไม่ใช่ มันหมายถึงว่ามันมี
เขามีแฟนไง
ไม่เอาถูกอันนั้นก็ด้วย
เห็นไหมล่ะ
นะมีประเด็นอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วด้วยคริปโตไนท์ไอ้
คริปโตไน
แร่ไอ้
นี่ใช่ไหมไอเหรียญบิตคอย
แร่สีเขียว ไม่ใช่ <laughs> แร่สีเขียวที่แบบว่าที่เพราะ
คริปโตก็แก้หน่อยดี
<laughs> แร่สีเขียวที่แบบว่า
แทงเขาเข้าอย่างเดียว
ให้เขาอยู่ใกล้ๆก็อ่อนพลังแล้ว
เออ อันนี้เด้อเนาะ
เออทำให้แบบดูแบบดูเออมีจุดอ่อนที่ด้อยเกินแล้วอย่างแบบแบทแมนเงี้ยก็มีเงินพอที่จะซื้อสิ่งนี้เขาก็เลยมีโอกาสสู้
เดวเดวอะ เอา เลยสูสีเลยเฉยเลย
ชนะอยู่บ่อยครั้งเลยซ้ำอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะทำ
อ๋อ อันนั้นสรุปไม่แต่ว่ามันมีฮีโร่คนไหนที่แบบเขาเลิศเลิศไหม DC อะขอแบบปังๆที่แบบคนรู้จัก หนึ่ง
The Flash The Flash ก็เป็นเกรดเออเกรด
The Flash แต่ The Flash เพิ่งมารู้จักหลังๆเนาะไม่ได้ทำบ่อยเท่าแบบซูเปอร์แมนที่มีมาตั้งแต่เด็กอะนึกออกไหม
ท็อป อืมอืมแต่ The Flash อาจจะแบบด้วยพี่ว่า story เทคโนโลยีการถ่ายทำด้วยมั้งพี่เดาเอาเนี่ย
สมัยก่อนเหรอ
เออมันก็คงยากแต่ว่าจริงๆ
เคยมีตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเหรอ
แต่จริงๆมีสมัยก่อนก็มี The Flash มาพักหนึ่งอยู่แล้วนะ
ไม่ทันเท่าไหร่อ่ะตัดกลับมา
มี The Flash มี
ซูเปอร์แมนอะในฝั่งของ DC ที่ว่าเก่งสุดอะคือเขาเก่งสุดถึงขั้นไหนอยากรู้เขาคือมนุษย์ปะอ๋อไม่ใช่สิเขาคือมนุษย์ต่างดาว
เพิ่มเอมนุษย์ต่างดาวมีสามารถแบบ
ซึ่งหล่อมากงง
ก็คือพลังแบบเหนือแบบยกลงยกตึกเขาเรียกว่าอะไร
ฉายแสงฉายแสง
สายยิงแสงแล้วตาหายใจ
แล้วบิน
บินได้เร็วเท่ากระสุนปืน
อะไรนะตาหายใจคืออะไร
หายใจพอหายใจมาเป็นน้ำแข็งได้
มีกลิ่นได้ปะไม่มีเนอะ
<laughs> ไม่มีไม่มีแต่
หรอไม่เคยเห็นซีนนั้นเลยอะ
น้อยแต่ว่าในการ์ตูนนะมีฟู่มาเป็นน้ำแข็ง
วายเลือดหวานแล้วตาก็คือปล่อยเลเซอร์เหรอ
ปล่อยเลเซอร์ใช่
มีอะไรไหมมีตดเป็นอะไรปะ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ออกได้ทุกรูเหรอ
เออคือแบบว่า
<laughs> นี่มันลบหลู่นะ ไม่แต่เขามีคนแบบว่าพี่เพิ่งดูมันก่อนเขามีคนคำนวณว่าแบบถ้าสมมุติแบบตึกหล่นลงมาเนี่ยแล้วเราเห็นในหนังแล้วซูเปอร์แมนขึ้นไปยกเงี้ย
อืมอืมอืม ยกตึกแบบรับตึกให้
รับตึกให้เขาบอกเป็นไปไม่ได้เลย
เออ ฮะทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าความแข็งแรงหรือสมมุติแบบตั้งโจทย์ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยแข็งแรงขนาดนั้นเลยจริงๆนะ
เออ
แต่อันนี้แล้วดันไปปุ๊บด้วยพื้นที่หน้าตัดมือเล็กแค่นี้เท่ากับว่าน้ำหนักตึกอ่ะก็คือคูณด้วยค่า G ลงมาด้วยพื้นที่เท่านี้มันกลายเป็นแบบน้ำหนักเหมือนแรงกดอ่ะเยอะมากทำให้จริงๆแล้วถ้าซูเปอร์แมนดันตึกที่หล่นลงมาปุ๊บซูเปอร์แมนทะลุผ่านตึกเลย
อ๋อคือมันรับไม่ได้
รับไม่ได้มันตึกรับไม่ได้ไม่ใช่ซูเปอร์แมนรับไม่สมมติซูเปอร์แมนรับได้อะตึกจะรับไม่ได้
ตึกมัน ก็เลยเป็นเรื่องของฟิสิกส์เอาละ
อ่ะนอกเหนือจากนั้นอีกก็คืออย่างพวกแบบซูเปอร์แมนที่แบบบินเร็วเท่าจรวดคว้าคนมาแล้วบินก็คือคนแตกเหมือนกัน
เออ เอาเหรอทำไมอ่ะ
ก็ด้วยความเร็วไงแต่ว่าใช่ใช่แต่
มันเร็วเกินคือตัวขาดก่อน
ตัวขาดเหมือนพวก The Flash ที่คว้าคนมาแต่จริงๆอันนี้เขามีทฤษฎีในหนังรองรับเลยกันจริงๆอย่างพวก The Flash เลยกันซูเปอร์แมนเนี่ยไม่เห็น The Flash จะมีเขาเรียกว่า Speed Force คือแรง speed ของเขาที่แบบว่าเหมือนภาคใหม่ๆจะเห็นภาคก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยเห็นที่เป็นเรื่องของพลังของความเร็วที่เขาส่งต่อให้กับคนได้พอคนโดน Speed Force นี่ปรับ
ก็ ปรับเหมือนเขาต้องปรับความเร็วคนให้เท่ากับความเร็วเขาถึงจะตัวไม่แตก
ใช่ใช่ประมาณนั้น ใช่เป็นเขาเรียกเป็นเกราะเป็น speed เป็นแรงรอบ
รอบๆให้
รอบรอบให้ประมาณนั้นคุ้มกันเวลามีความเร็วนี้
อันนี้คือพี่คือพี่ผมเรื่องฟิสิกส์แล้วเลย
เอาเหรอ
ทำไมพี่มาความรู้ฟิสิกส์แล้วเลยอะ
ไม่อ่ะกลับไปก่อนกลับไปก่อน
ก็คือพี่เลยบอกว่าบนความเป็นจริงอะซูเปอร์แมนรับตึกให้บ่ได้ดอกเพราะว่ามือเพื่อนเล็กโพด
ไม่ได้ไม่ได้ มือเพื่อนเล็กไปประมาณนั้น
อ๋อ
แต่มันก็ไม่มีทางความเป็นจริงอยู่แล้วล่ะแค่แบบว่ามีคนมาคำนวณเล่นๆให้ฟังก็เออเออน่าสนใจดีหยิบมาพูดเล่น
แล้วมีเหตุผลไหมว่าทำไมเขาต้องหล่อหรือว่าไม่มีเป็นการตลาดให้คนมาดูรู้สึกเท่ว้าวหมายถึงว่าเป็นเอเลี่ยนที่ต้องหล่อเหรอหรือว่าแบบ
ๆเออมันก็จะได้แบบ
หรือสมัยก่อนฮีโร่ต้องหล่อ
พี่ว่าด้วยเขาเรียกธีมหน้าที่เหมือนใน comic มากกว่าที่แบบเขาดูเป็นทรงประมาณนั้นดูแบบว่า
อ๋อ เท่ๆหล่อ
ดูเท่ๆหล่อๆดูแบบถ้าคนอื่นก็อาจจะมีทั้งผิวสีมีทั้งแบบหลายๆแบบก็มีหลากหลายแต่ด้วยแบบหลักๆคือซูเปอร์แมนแบบสมแมนมั้งนี่ประเด็นนี้น่าสนใจมากกว่าแล้วทำไมเขาต้องใส่กางเกงในไว้ข้างนอก
ๆอ่าฮะ เอ้ย เออทำไมอ่ะ
น่าสนใจไหม
มันเป็นแฟชั่นอยู่นะพี่รู้คำตอบปะ
ไม่ได้รู้จริงๆแต่รู้ที่แบบว่าแนวคิดคือเพราะว่าพี่รู้เพราะว่าเห็นเขาสัมภาษณ์เจมส์กัน
เออ
และเจมส์กันบอกว่าเป็นเรื่องหนักใจมากว่าเขาจะใส่กางเกงในไว้ข้างนอกดีไหมเพราะว่าภาคก่อนหน้าไม่ได้ใส่ใช่ไหมล่ะที่เออ
เอาเหรอไม่เคยสังเกต
ภาคก่อนหน้าไม่ได้ใส่เขาก็แบบเป็นเรื่องคิดหนักใจเหมือนกันเพราะว่าใส่แล้วง่ายๆมันดูตลก
อ่า
ใช่ไหมแต่คือท้ายสุดแล้วตัดสินใจว่าใส่เหตุผล
แล้วสมุดทำไมเขาทำไมใส่เขารีบแต่งตัวเหรอหรือเขาเป็นอะไร
ไม่เพราะว่าด้วยความที่เขาเรียกว่าอะไรเขาทรงพลังมากเขาเป็นแบบว่าเอเลี่ยนเนี่ยเขาก็อยากให้คนมองเขา เหมือนนักมวยปล้ำเป็นเหมือนนักมวยปล้ำที่ใส่กางเกงในไว้ข้างนอก
อ๋อเหรอเขาอยาก
เออดูอยากให้รู้สึกแบบว่าใกล้ใกล้ชิดเลยกันไม่รู้สึกแบบว่าห่างเหินเกิน
เขาอยากโชว์เป้าเขาปะ
ไม่คือแบบว่าให้มันรู้สึก
คือเขาอยากจะเหมือนนัก
ให้รู้สึกนักมวยปล้ำรู้สึกเป็นมิตรรู้สึกเป็นมิตรรู้สึกแบบว่านักมวยปล้ำไงที่แบบว่าเป็นนักแสดงอ่ะที่แบบว่านั่นอ่ะใช่ไหม
เหมือนมนุษย์ เขารู้จักมวยนักมวยปั้มเหรอตอนเขามาที่โลก
เออเออ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่
อันนี้คือเป็นทฤษฎี
เป็นเออเป็นความคิด
ความเชื่อว่าทำไมซูเปอร์แมนต้องใส่กางเกงในไว้ข้างนอก
ใช่
แล้วพอไม่ใส่ภาคก่อนไม่ใส่แล้วมีอะไรไหมมีกระแสสังคมต่อต้านว่า
ก็มีคนพูดถึงอยู่เมื่อไอ้กางเกงในซูเปอร์แมนเนี่ยคนพูดถึงอยู่เป็นประจำอยู่เหมือนกันอยู่นะ
พูดถึงว่าทำไมใส่ข้างนอกทำไมไม่ใส่ข้างในทำไมใส่ข้างในไม่ใส่ข้างนอกอย่างนี้หรอ
พูดถึงว่า เออ เออพอไม่ใส่ก็บอกแล้วทำไมภาคนี้ไม่มีกางเกงในดูไม่ original ว่างั้นเถอะ
โทษนะคำถามเริ่มต้นเลยของคลิปนี้มันคืออะไรอะซูเปอร์แมนทำไมไม่ใส่กางเกงในไว้ข้างใน
ก็เลยนั่นแหละเพื่อให้แบบว่าดูเหมือนนักมวยปล้ำดูคนแบบเข้าถึงได้พูดง่ายๆเขาไม่อยากแตกต่างเขาเป็นเอเลี่ยนนะเนอะในสายตาคน
อันนี้เจมส์กันพูดใช่ไหม
เจมกันเจมกันประมาณนี้ประมาณนี้แต่พี่ก็จำเป๊ะๆของเขาไม่ได้หรอก
บอกมา
feel นี้แล้วกัน
แล้วมีโอกาสไหมที่แบบว่าซูเปอร์แมนจะมาโผล่ในอเวนเจอร์
พี่ว่าทำไปเรื่อยๆก็ไม่แน่นะ
ไปเรื่อยแล้วทีนี้ตอนเนี้ยอีลุงตุงนางพี่ว่าปะ
เพราะว่าอาจจะตันไงทุกวันนี้
มันก็ต้องแหวกแหวกหน่อยอะ
ทุกวันนี้หนังแบบเออขายไม่ได้ต้องมารวมกันนี่ขายได้ดีเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม นี่ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนนี่คือในการ์ตูนนี่คือปังเลยปะอยากรู้
ไม่ ก่อนหน้าจะมีหนังอะจริงไอรอนแมนเป็นแบบว่าเป็นเกรดท้ายเลยกันเดี๋ยวมาบอกถ้าบอกว่า
แปลว่าอะไรอะ
ก็คือแบบเป็นเกรด B เป็นแบบไม่ได้ดังมากแต่ไม่ได้ตัวด้อยแบบไม่ได้ด้อยไม่รู้จักแต่ก็คือไม่ได้แบบเป็นตัวที่ขาย figure ได้ดีอ่ะก็คือเป็นเกรดแบบเกรดต่ำไม่เท่ากัปตันอเมริกาไม่เท่า
อ๋อ หรอกัปตันอเมริกาคือตอนเป็น comic คือดังเหรอ
เท่าไหร่แล้วครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าวก็กัปตันอเมริกา
แล้วทำไมอยู่ดีๆเวลาเขาไปทำไมพอเขาเลือกไปทำหนังเขาทำไอรอนแมนก่อนล่ะ
จริงพี่จำไม่ได้แต่เคยจำได้อยู่แต่รู้ว่าแบบเขาเสี่ยงมากๆที่แบบเลือกไอรอนแมนอ่ะเพราะว่าแบบงบก็คือแทบจะไม่มีแล้วล่ะก็คือเป็นหนัง
หมายถึงว่าค่ายไหนทำนะ
ค่ายตอนนั้นคือมาเวล
ทำเอง
ทำเองเริ่มมาทำ Marvel Cinematic เองแล้วก็เลือกเพราะว่าการ์ตูนก็เริ่มแบบ
อืม
drop แล้วไงรายได้จากการ์ตูนก็ไม่ค่อยมีแต่มาเปิดค่ายหนังเอางบมาแล้วลงทุนก็คือจริงๆกัปตันอเมริกาเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขาที่จะมาทำนี่แหละแต่ท้ายสุดอะเขาตัดสินใจเอาไอรอนแมน
อ๋อ
แล้วก็เอาโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ด้วยซึ่งตอนนั้นเพิ่งมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดมาอีก
อ๋อโอเค
ซึ่งก็แต่ก็ตรงกับ character ที่แบบมีพอดีอะไรเงี้ยก็ต้องแบบตาถึงแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยแหละเออก็เลย
อ่า ก็เลย เป็นจุดกำเนิดจุดเปลี่ยนเขาเลยจุดแจ้งเกิดแจ้งเกิด
จุดเปลี่ยนเขาเลยจุด ใช่ทุกอย่างเริ่มต้นที่
อ๋อ
I am the Iron Man นี่ไงแล้วเขาเลยจบที่ดีดนิ้ว I am the Iron Man เป๊ะแล้วก็จบเลยจริงๆเพราะต่อจากนั้นรายได้ร่วงเลย
อ๋อจริงเหรอเศร้าอ่ะ
<laughs> ไม่แต่ทุกวันนี้เริ่มที่คิดว่ากำลังจะเริ่มกลับมาแล้วนะเพราะว่า Deadpool เหมือนทำได้ดีอยู่แล้วก็ Fantastic Four เนี่ยกระแสมาบวกมากๆใช่ใช่
หรอ พี่พูดเหมือนในช่องหนังเลยอะ
เออ
จริงแต่ก็นี่คือตัวอย่างในการนั่งคุยเรื่องหนังสัพเพเหระกับคุณนิกนะคะเพราะว่าเขาจะพูดเรื่องหนังไปเรื่อยๆเขาจะพูดเรื่องข่าวสารหนังไปเรื่อยๆและเขาจะพูดเรื่องของคะแนนหนังไปเรื่อยๆ
ใครกำกับได้คะแนนอย่างไร กระแสสังคม Rotten Tomato ว่าอย่างไร IMDb อะไรว่าอย่างไร เขาก็จะมีข้อมูลเหล่านั้นมาอยู่
เเรื่อยๆ ก็เอาไว้มาคุยกันใหม่เรื่องหนังหัวข้อหน้าละกัน เพราะว่าตอนเนี้ยจะไม่ได้ดูหนังละ คือตอนเนี้ยคุยเรื่องหนังกันมายืดยาวละ
อืม
ขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งงเลย มันลงที่ตรงนี้ได้ไงดิฉันหลายเรื่องมากตอนนี้ มันไม่คุยนิดนึงแล้วนะเนี่ย
อืมคุยเยอะนิดนึง
โอ้ยบ๊ายบายค่ะฝันดี
<laughs> บ๊ายบาย นี่ครับ